การเดินทางของเหรียญ Dogecoin หรือ Shitcoin ที่คุณไม่ควรพลาดครับผม หลายท่านคงสงสัยไหมล่ะครับว่าไอ้ Dogecoin เนี่ยมันคือเหรียญอะไร ทำไมคนในวงการตลาดหุ้นหรือ Cryptocurrency ถึงได้พูดถึงมันกันบ่อยเหลือเกิน หรือว่าอาจจะเป็นเพราะหน้าตาของมัน ที่ดูยียวนกวนประสาทยิ่งนัก จุดเริ่มต้นของ Dogecoin ถือกำเนิดมาจากมีมน้องหมาตัวหนึ่งนะครับ เป็นหมาชิบะนะฮะล้อเลียนคำว่า dog บนโลกอินเทอร์เน็ตตามข้อมูลเว็บไซต์ของ Know You Meme มีมนี้เกิดขึ้นมาในปี 2013 ครับ และได้รับความนิยมอย่างล้นหลามจนถูกยกย่องให้เป็น Meme of the Year ของปีที่แล้วเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่ามีมนี้ทุกคนจะต้องเคยเห็นในการปัดหน้าจอ Facebook อย่างแน่นอนครับ เหรียญ Dogecoin นั้นถูกสร้างขึ้นโดยนายบิลลี่มาคัสนะครับ วิศวกรซอฟต์แวร์ของ IBM นะครับ และนายแจ็คสันพาวเมอร์วิศวกรซอฟต์แวร์ของ Adobe นั่นเองครับ โดยมีแนวคิดที่จะสร้างสกุลเงินดิจิทัลที่รวดเร็ว เป็นมิตรสนุก และปราศจากค่าธรรมเนียมธนาคารครับ แรกเริ่มนั้นนายแจ็คสันแค่กล่าวติดตลกเกี่ยวกับ Dogecoin บนอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ก่อนที่นายบิลลี่จะติดต่อเข้ามา ทั้งคู่เลยตัดสินใจนะครับ ร่วมกันสร้าง Dogecoin ขึ้นมาจริง ๆ ครับ โดยที่ Dogecoin นะครับถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมปี 2013 ครับ โดยมีเทคโนโลยีพื้นฐานเหมือนกับ Litecoin และ Luckycoin ที่ใช้ระบบ Proof of Work เหมือนกันครับ ส่งผลให้ Dogecoin ไม่มีฟีเจอร์สำคัญอะไรที่แตกต่างไปจากสกุลเงินดิจิตอลสกุลอื่น ๆ ในช่วงนั้นครับ และจุดเปลี่ยนสำคัญของ Dogecoin นะครับ ด้วยความที่เป็นเหรียญที่ดูเป็นมิตร น่ารัก ยียวนกวนประสาทนิด ๆ และมีความน่าสนใจซ่อนอยู่ เลยทำให้ Dogecoin นะครับ มีชุมชนที่ให้การสนับสนุนอยู่เป็นจำนวนมาก และส่งผลให้มีผู้คนได้นำ Dogecoin มาใช้กันจริง ๆ นะครับ บนโลกใบนี้ โดยการใช้ของมันก็น่ารักเหลือเกินครับ หลักๆ เป็นการให้ทิปนะครับ บนโลกอินเทอร์เน็ต พวกโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Reddit หรือ Twitch นะครับ ให้แก่ผู้ที่ทำคอนเทนต์หรือแสดงความคิดเห็นออกมาได้น่าสนใจเหลือเกิน และเหมือนกับการกดไลค์บน Facebook นั่นเองครับ และในช่วงต้นปีของ 2018 นั่นเอง Dogecoin ได้เริ่มกลายเป็นเหรียญที่น่าสนใจของบรรดาสื่อมวลชนต่างประเทศ เนื่องจากมูลค่าตลาดรวมของ Dogecoin นั้น ดันแตะขึ้นไประดับ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วครับ แม่ช่างขัดกับหน้าตาของเหรียญใบนี้จริง ๆ ในปัจจุบันนะครับ Dogecoin กลายเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่มีมูลค่าตลาดรวมกันสูงที่สุดเป็นอันดับ 7 ของโลกแล้วครับ โดยมีมูลค่ารวมประมาณ 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐตามข้อมูลจาก CoinMarketCap และในปัจจุบันเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2021 ที่ผ่านมานั่นเองครับ ราคา Dogecoin ได้พุ่งแตะทะลุ 1,000%ภายใน 2 วันเท่านั้น ทำให้นักลงทุนหน้าใหม่แห่กันเข้าซื้อขายกันเต็มไปหมดเลยครับ สาเหตุสำคัญที่ทำให้ราคาของ Dogecoin พุ่งทะลุในเวลาอันสั้นมาจากผู้ที่ใช้ Twitter นามว่า WSB Chairman นะครับ ที่มีผู้ติดตามเกือบ 700,000 คนเป็นผู้เริ่มปลุกกระแสโดยทวิตเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่า เฮ้ย Doge เคยขึ้นไปถึง 1 ดอลลาร์หรือเปล่านะ และไม่ใช่แค่ WSB Chairman เท่านั้นนะครับ แต่บุคคลที่ทั้งโลกกำลังจับตามองอย่างนายอีลอน มัสก์นะครับ CEO ของ Tesla นั่นเอง ก็มีการทวิตข้อความถึง Dogecoin ด้วย โดยที่เป็นการทวิตรูปปกนิตยสารที่เป็นรูปสุนัขเท่านั้น เหมือนแบบกำลังจะบอกว่าความในอะไรสักอย่างถึง Dogecoin แน่เลยอะทำให้นักลงทุนต่างคิดกันไปต่างๆนานาครับทำให้การช่วยหนุนกระแสเข้าซื้อ Dogecoin นั้นรุนแรงขึ้นไปอีกครับผม นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกของอีลอน มัสก์นะครับที่กล่าวถึง Dogecoin เพราะปีที่ผ่านมานะครับอีลอน มัสก์นะครับได้ทวิตข้อความสั้นๆว่าขอคำเดียว Doge ทำให้ราคาของ Dogecoin ในช่วงนั้นครับปรับขึ้นไปถึง 20% เลย และหากย้อนกลับไปในเดือนกรกฎาคม นายอีลอน มัสก์นะครับได้ทวิตรูปเกี่ยวกับ Dogecoin ครั้งนั้นก็ทำให้ราคา Dogecoin พุ่งไปถึง 14% เลยทีเดียว โอ้โห เห็นไหมล่ะครับว่าคริปโตแหกทุกกฎของวงการสายปัจจัยพื้นฐานจริงๆครับ <laughs> ปัจจุบันนะครับ ตอนที่ทำวิดีโอนี้เป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2021 ราคา Dogecoin ได้ร่วงลงมาจาก 1,000% นั้นเหลือเพียง 500% แต่ก็แน่นอนครับ ตลาดนี้มีขึ้นก็ต้องมีลงครับ ยังไงภาพรวมก็กำไรอยู่ดี เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ หากชอบอย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สุดท้ายนี้ Dogecoin ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามตลอดนะครับ เหรียญนี้มีขึ้นมีลงหากใครสนใจ อย่าลืมนะครับ ติดตามข่าวสารของวงการคริปโตไว้ให้ดี พวกเรา BitBangKok Academy เตรียมข่าวสารมาให้ทุกท่าน ติดตามกันอย่างแน่นอนครับ และพบกับผมใหม่ใน EP หน้า และอย่าลืมดูแลสุขภาพพอร์ตการลงทุนของท่านให้ดี หากอยากรู้ทุกเรื่องในวงการคริปโต ต้อง BitBangKok Academy สวัสดีครับ